สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ พี่น้องช่องลำเพลินละหน่อยลำเพลิน Official นะครับในเครือลำเพลิน Official นะครับบรรยากาศยามมื้อเช้า สดๆยามมื้อเช้าอยู่ที่โรงซ้อมบ้านแพงนะครับน็อกไปแล้วหนึ่ง <laughs> น็อกไปหนึ่งนะครับปวงก็บอกมากินกว้างๆพี่ไปแย่กันยาอยู่หันโอ้ยเนาะมา มามามาเอ้ปวงหาเรากินมานะครับ มาแม่เบิ่งแนวกิน โดยเจ๊ปวงเมื่อนี้กับเขาวคือเก่าศิศิลปินนักแสดงกะ ทวนก่อนล่ำครับ ทวนแล้วกะจักหน่อยก็เริ่มนะครับ
บักเติ้งมันบ่ให้ไป
ได้ได้หยังคือได้หมอใหญ่แท้
อืม
ฮึอืม
ไม่คันเว้า
บ่
โอ้ยอิหยัง
<laughs> แม่นหยังนี่ไสคือบ่ซื้อน้ำมานำ
คุณเด็ดติ๊กน้ำ
อื
จ้า
มโอ้ทอดปลาทูตัวมื้อนั้นตินี่
จ้า จ้า จ้าจ้า
คือว่าสิป่นปลาทูคือบ่ป่นปลาทู
งอกกับตีน้ำมาใกล้ๆ
ไสลาบคือบ่ซื้อมา
โอ
ก็นั่นเด้
ยจักจีน่ะมาใส่น่ะผัดกะเพราก็กินรสถอนนาง
ก็นี่เดียลาบก็เลย
นี่สมแหนมนี่มากว่าแม่สมแหนมนี่เอาเอากินมาเด้อกินข้าววัดกันแอนมาพี่ละมากินข้าวกับพี่ปากแตกกันมามา
ผัดกะลาบ แหมหวานบักพี่พวนสุก
น่ะฤดูอย่างฤดูอย่างให้ถามเนี่ยฤดูแบบผีพวนนะฝนตกนะอยู่บนภูมันเยอะอะนะ
โอ้ย
ผู้ใดนอนอยุ่นเอ็ดเล็ดนี่พร้อมเลยมากินข้าวเด้อ
เอา เอามาหากินข้าว
ฮะ เป็นหยังคือบ่ได้กิน
แต่ว่าเพิ่นก็ย้ายเขาสากให้แล้วหรอวะ
มื้อนี้วันพระแม่นบ่
อืม
โอ้ยบ่ได้ซื้อดอกไม้เด้นี่วันพระ
เมื่อนี้วันพระ
อืมวันพระวันพระเบิดมื้อ
แม่พาน้อยพาน้อย
อาน้อย
เด้
พาน้อยก็ไหวได้คือเก่าหั่นล่ะ
อันนี้แม่นหยังก่อนนี่
อันนี้
ไข่ป่าคาเวีย
สมไข่ปลา
ไข่ปลามาแต่ไส
ร์ไข่ป่าคาเวียร์มาจากอิสราเอล
กินเป็นแต่นี่แหละ
มาจากประเทศซิลิคแลนด์สวิตเซอร์แลนด์
แก้วเกลือก็บ่มาจ้ำเนาะบักพร้าวบักพริกบ่มากลับติ
นี่นี่นี่
อื
กว่าจะว่าสุก
สุกแล้วบ่
อืมโอ้ยกูเลยไปยึดพื้นที่กูซ้ำ
เอาคือไปไว้นั่นเขาเจ้า
ลงครัวแหม
โอ้ มันเป็นโรงครัวอยู่แล้ว
อืมไปโลด
ข้าวเราแต่มื้อวานติหนิ
อืม
อันนี้ข้าวอุ่นเอา
เดี๋ยวทิมก็เสียดายนี่ต้มเฮาผมบ่กินอันนึงก็กินอันนึง
กินปลาทูแหล้ว
บักซัวไปจะบักซัวไปนะ
บักทั่วนั่นนั่นกระโวบไปแล้ว
บักซัวไปจะตำ
อืม
ว่าสิมาตำบักซัวเด้เขาเจ้าง่ายกว่าก็เลยบ่อยากยาก
กินข้าวกับน้ำปลามีแรงเอาย่างเป่าไปใส่ขบวน
อืม จั่งว่า
อาบน้ำไปบ่เห็น
ก็บ่เห็นรถมันอยู่เรือน
สมื่นทักมาแต่ซ้อยๆยาเจ้ามาไปนี่น้องน้องเอาหาน้องกันเนาะ
คุณสั่ง สั่งเด็กแล้วเวียกแล้วโอ้ย
อาบน้ำไป
บ่แม่นเขา อั่น
สื่อสาร
อืม
เออโอ๊ยหามเอ้ย
แม่ เภา
แม่มากินข้าวเด้อ
มากินข้าว เรามีแจ่วบองเดะยาย
ฮะ
แม่เภา
มีมีอยู่เรือนบ่เอามาจั่งเทื่อ
อืมบอกมา เอาแจ่วบองมา
เบิ่งเรือนพู้นว่างๆเราก็ซื้อหมูซื้อหมาไปย่างกินอยู่ตรงนาเรานั่นเป็นหยังบรรยากาศดีกะด้อ
จักว่างอยู่ไสล่ะ จักเอาไสไปว่าง
ยามมื้อแลงอะแล่นตำหน้าตำหลัง
หายใจก็บ่ได้
หือ
ตอนนี้จะไม่ว่างแล้วจ้ะ
จะไปไหน
ก็คือเสร็จนี่ก็คือรันเพลงถึงสามสี่ทุ่ม
อืม
ไปได้นอนป๊าด วันผีอีเมยต่อเมื่อกี้เคอรี่เข้า
นะ
มามามากินไปเข้าติปวดหัว
บอกก็ยังไปบอกอยู่ในนั้นอีกอยู่
บ่แม่นจังบ้านไม่ได้ไล่
คนน้ำซุปกันเนาะคือมีแฮง
จักคนดูด
อืมยังกินบ่ได้บ่ได้เอาถ้วยมา
อืม
อันนั้นเธอเธอเอาถุงถ้วยไว้ใส่
อืม
ห้องกู
น่ากิน มื้อนี้ล่ะพี่น้อง
อืมน้ำซุปแซ่บแซ่บเนาะ
ผัด กะเพราอิหยังนั่น
หมู
กะเพราแมว หมู
เนี่ย
หมู หมูบดแม่ไม่หมูอัดเด้
ส้มไข่ปลา ส้มไข่ปลามาไสน้อ
ยาย ยายอยู่นั่นดัง
ขั่วติ
มีมี
ไม่ปลามีปี
มีศัพท์อันหนึ่งดังดังแต่ว่าเจ้าของเจ้าของคลิปเขาบ่เว้านะ
ปลาทูเลาซื้อมาแต่พู้น เลาซื้อไปถิ้มไว้ อั่น ซื้อไปถิ้มไว้เรือน
ศัพท์อันที่บ้าน ที่ว่าพอแหลมลำลงฉันว่าสิว่าหมอลำคณะอันนี้เขาเปะอยู่แล้วไปนั่งนี่แหม่
อืม
คนเว้าหลายหลายเดะในสื่ออั่นโซเชียลน่ะแต่ขนาดเจ้าของคลิปเขาก็ยังบ่เว้า
อืมบรรยากาศดีแรงยามมื้อเช้าเช้า
อีอยู่คำปุ่นน่ะ อีหน้าย้อยน่ะอีนกปากขาบน่ะ หมอลำคณะนี้เขาเป๊ะอยู่แล้วนะแล้วเขา
ว่าก๋วยเตี๋ยว
น่ะ
มาสิส่งเออ
อีกเจ๊
มันก็บ่มีคนเว้าจังเจ้าเงิดบ่ขนาดดัง ๆ คนติดปากอีหลี
บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศรอบ
ก็สิว่า อีพ่อแหลมเว้าที่ว่าเราสิเซ็นสัญญามันบ่หมอลำคณะนี้หมอลำคณะนี้เขาเป๊ะอยู่แล้วเจ้าภาพก็โศกกันแฮงหลายนี่ก็เลยก็เลย
อืม เว้าเว้าเว้าจ้าที่แรกเลย
เออ
ไว้ใส่หมอลำหมอลำมีบ่เนี่ย
อืม
มีบ่ยังเกินมีหมอลำก็วางไปหูจักหมอลำมาหมอหลายๆหมอง
อืม อืม
ๆอืม
นี่หมอลำขนาดนี้เป๊ะอยู่แล้ว
อืมหมอลำคณะนี้เขาเป๊ะอยู่แล้วไปนั่ง
อืม
มัน
บ่ต้องห่วง
มันมัน มันมันอืมมันมันสิมีคำว่าไปนั่งพร้อมที่มันเว้านะคำนี้ดังคนติดปาก
แม่น อืม
บ่ต้องห่วงอิหยังว่าติ
อีหลีเด้ อืม
กับข้าวเจ๊ป่วงนี่
แซ่บผงชูรสหลายเป็น
จ้ำลงคำแรกเอาเข้าขึ้นนี่เขาเป็นเกียร์เลย
เอ๊ะบ่แม่น FC รู้
อีหลี
FC รู้ทุกคนรู้ ผัดกะเพราใส่ผงชูรสหลาย
ผงชูรสบ่ใส่ดอกแต่บ่บ่รู้ว่าอิหยังล่ะ
เขาบ่ให้จ้ำ
เค็ม
แนวกินซุอย่างนี่
เค็มบ่
หันคุยนี่เป็นทะเลเลยคำเข้าข่อย แต่ขนาดจ้ำนี่เป็นเกียร์ไม่เอา
ว่าบาปว่าเว้นเนาะ
คันคุยนี่เป็นบ่อเป็นทะเลไปเลยนี่เออไม่บ่บ่แพงเครื่องเนาะเฮ็ดให้กินต้องบ่แพงเครื่องเด้แม่นเราใส่มันบ่แพงเครื่องคือใส่เกียร์จั่งใดก็
บาบาปบาเว้น
บ่แม่นมาใส่ฮอดเข้าบ่ติเกียร์
เวลาเขาจะได้เว้า
คนมากินเข้มคักกินเข้มแน่อะ
เพราะว่าไปเบิ่งเขาอยู่แล้วเขาบ่นั่นเลยเขาบ่เว้าเลยอันนี้
อ้าวศูนย์เถอะ
ไว้อันนี้แหละเขาเลย
อืม
แค่แน่แต่นี่ขัวแล้วเนี่ย
หมอลำ
ไปนอนเบิ่งหมอลำ
หมอลำขนาดนี้เขาเปะแล้ว ไปไปนั่ง
อืมมีหมอลำบ่
เข้มเข้ม
บ่ต้องห่วงหมอลำขนาดนี้เขาเป๊ะอยู่แล้ว
อืม
ไปไปนั่ง เพราะว่าศัพท์ศัพท์นี่ขนาดเจ้าของคลิปเขายังเขายังบ่อันนี้เนาะ
อืม ต้มปลาบ่เข้ม
ที่อยู่บ้านตื่นเจีย
หกสามเสีย ไปยืมฮอดเครื่องรีด
อืม
บอกลูกก็บ่ลุก
ผู้ใด
หยดนภาวิลาไหลนางเอก
ยายคาซูโมะบ่
อืมอาซุโมะ
นางเอกหยดนภาบ่แม่นคาสโมะโยเจอนางชื่อหยดนภา
อืม
สีดหน้าลายจนหน้าหยดเขาเรียกว่าหยดนภา
อืม นี่มันใส่เราออกมานำ
เอาส่วนแล้วยังว่าบ่ลุกตะเพียอะไรเยอะก็เลยสิข้านท่าท่าซุมื้อเนาะสูเมื่อใดก็ท่าแต่คนผู้เดียวเว้ย
ผักกะเพรากับปลาทูไปนำกันตลอด
เข้มเจีย
อุ๊ยเนี่ย
ยางมาติกัดฉันก่อนฉันกลับค่ะบัดนี้
ผู้ใด
ฉันว่าฉันว่าดื้อลาบมันพอจะจำเป็นแก้วนะฮะ
อืม
ว่าเอาบักจำชั่วมาจำบักฮวงนั่นล่ะเขาเจ้าฉันจัดโคกจัดหยังอยู่
บักทั่วฟ้าวบ่เลยไหม
มันจำได้อยู่
อีแว่นฟ้าโวบโวบ
แต่บักทั่วก็เกิดพร้อมเล่าคุณแม่นี่แหม่จังไดจังเอาไปจังไดจังไดจังสิกินจังไดเอา
เออเมื่อวานนี้คำๆ
เกิดความแต่เมืองพ้นติ
อื
อืมอืมแล้วมันได้
กินบ่เบิด
ได้หลายแล้วให้หลาย
ให้เป็นบ่นา ตอนจะเด็กแต่ละเขาแต่ละเม็ดแต่ละห่วง
ลูกชายเจ้าติแม่
หลังกดหลังแข็ง
คนเอิ้นก็บ่ได้ยินคือ
ลูกชายเจ้าบ่ <laughs> ลูกชาย
กูว่าจะจีหลายหลายหลายหูหนวก
กินก็บ่เบิดเลยแล้วก็มีแนวแนวเสียดอันนี้
แม่มากินข้าวมามา
มาไปนั่ง
นี่ดี
ผู้ใดย่างก็เอิ้นผู้ใดย่างก็เอิ้นใจจะกินเพิ่นอยู่ไส <laughs> เอิ้นอย่างเดียว
ไข่ปลาคาเวียร์นี่ดิ
เราไม่ได้เอิ้น
โดดมาบนยังนะจ๊ะนี่
ผู้ใดก็
นี่โดด
มันมากเนาะ
อืม
ของมักนางกับแหนมนางมากถามหาหยวดหยวดนะพาไปซื้อแหนมเนาะ
อืม
บัดนี้อั่นแม่ค้าเขาก็เลยว่าอั่นเอาจากหอนางเลยว่าเอาสามห่อเขาเฮ็ดเป็นกล่องไว้อย่างดีสามห่อห้าสิบบัดนี้นางยืนยืนเออลายแม่ค้าก็เอาแต่ใบตองอันเรียงๆให้นาง นางบัดนี้ซื้อไปแล้วไปจมบัดนี้ว่าไปตองเลียง
จำอีกจักคำก่อนบ่มั่นใจวะ
เอาอัน
เราจำ
บ่จำจั่งใดมัน
คุยเอาตัวนะ
โอ้ยเนาะเหือแต่จำกับปานนี้
คุยจะต้อนนะคุยจะต้อนนะ
ตอนก็แห้งแล้วมันหมักใส่กันบ่แห้งแล้ว
บ่เค็มตอน
อืม <laughs> อากาศบ่เข้ม
เข้มจนขม
เออก็เข้มอีกอะ
ส่วนมาทั้งเวลา
แม่ยายเนี่ยยายสิแข่งเขา
อืมอ้าว
ไปตั้งกลาง
ทางเครื่องกำลังเตรียมเครื่องครับกำลังเตรียมเครื่องเตรียม เครื่องเสียง หลังจากนี้ก็คือสิซ้อมยองกันจนว่า วินาทีสุดท้ายของมื้อนี้อืมเอาพี่น้องครับเราพ้อกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ยายปวงเราก็อิ่มแล้วล่ะ เราเข้มแล้วเราจนกินน้ำ กินน้ำไปนำกิน กินอั่น
กินน้ำเป็นน้ำกินอะไรแล้วนี่
กะเพราคำหนึ่งกินน้ำคำหนึ่งมันสิได้ตัดเค็มใส่หวาน พบกันคลิปหน้าครับ